สวัสดีครับ FC สูตรหวยปลาทองท่านครับ ก็กลับมาพบแนวทางนิเคอิเช้ากันอีกแล้วนะครับสำหรับเช้าวันจันทร์นะครับ ก็งวดล่าสุดนะครับ กลับไปย้อนดูสถิตินะครับ ก็เราเข้า 7 นะครับ ฟันตัวเดียว 7 แต่ว่าเป็นมันออกที่ 77 นะครับ ตัวเจาะก็เลยไม่เข้านะครับมันเบิ้ลเนาะเบิ้ล 77 แต่ว่าตัวฟันวิ่งรูดเราถือว่าเข้านะครับ ก็คือ 7 แล้วก็วันที่ 7 ฟันไปที่ 8 นะครับ ฟันไปที่ 8 ก็เข้าไปที่ 82 นะครับ ก็ตัวฟันวิ่งรูดเข้านะครับ ก็ถือว่าแนวทางถ้าดูจากสถิตินะครับ ก็น่าลุ้นอยู่นะครับสำหรับแนวทางนะ แล้วก็แนวทางของวันที่ 11 นะครับ เช้าวันจันทร์ที่ 11 นะครับ ก็ไปตามลุ้นตามเชียร์กันครับ ก็ฟันตัวเดียวไปที่ 1 นะครับ เม็ดเดียว 1 นะครับ ถ้า 1 มานะครับ ตามวินก็จะมี 1 2 1 6 แล้วก็ 13 นะครับ 1 2 1 6 แล้วก็ 13 นะครับ แล้วก็ชุดวิน 6 ตัวนะครับ ชุดกันนะครับ ก็กันไปที่ 2 6 2 3 แล้วก็ 6 3 นะครับแต่ว่าตัวเน้นก็คือเน้นตัวที่มันติด 1 แล้วกันนะครับเน้นติดไปที่มันติด 1 นะครับโอเค แล้วก็จุดสังเกตนะครับ วันที่ 8 เนี่ย เราฟันไปที่ 7 เนาะวินมันมี 7 8 2 5 นะครับตัวที่ 2 ถ้าลดมา 1 แต้มมันก็จะเข้า 77 วันที่ 7เราฟันไปที่ 8 ใช่ไหมหลักที่ 3 ถ้าลด 1 แต้มก็จะเข้าไปที่ 82 นะครับ 82 แล้วก็วันที่ 4 ฟัน 7ถ้าเพิ่มหลักที่ 2 หลักที่ 3 ไปอีก 1 แต้ม ก็จะเข้าอยู่นะ 3773 นะครับ แล้วก็วันที่ 31 ฟัน 2 อันนี้เข้าตัวเจาะตรงๆ 23 ที่เหลือก็คือ 25 28 29 30 นี้เข้าตรงๆนะครับ แล้วก็มีตัวกลับ 29 25 นะครับ เข้าตัวกลับ ก็ตัวเจาะนี้รู้สึกว่าจะหลุดไปหลายงวดแล้วนะ ตัวเจาะรู้สึกว่าจะหลุดไปหลายงวดแล้วนะครับ 1 2 3 4 5 6 6 งวด 6 งวด คิดว่าสัปดาห์นี้นะครับ ตัวเจาะต้องมาแน่นอนนะครับ ตัวเจาะต้องมาแน่นอนนะครับ ก็ไปตามลุ้นตามเชียร์ขอให้มาตั้งแต่ต้นสัปดาห์นะครับ ก็คือวันจันทร์ไปเลยเนาะก็ฟันตัวเดียวไปที่ 1 นะครับตัวเจาะลุ้นในวินเลยครับ 1 2 1 6 1 3 นะครับ1 2 1 6 1 3ก็ตามนี้เลยนะครับ แล้วสำหรับลาวพัฒนาแล้วก็ดาวโจนเราผมลงให้เรียบร้อยนะครับ ก็ ดาวโจนส์นี้ปังมากนะครับ ก็เข้า 4 งวดติดเลยนะครับ ก็เป็นตัวเจาะแบบนี้นะครับ แต่ว่า มีแค่ 3 หางนะครับ ก็เข้ามา 4 งวดติดแล้วก็ไปติดตามกันนะครับโอเคสำหรับ FC ที่สนใจเข้ากลุ่มก็แอดไลน์มาได้นะครับ ก็มี @238zoleb นะครับ ตามที่เขียนให้เลยนะครับ มีแอดด้วยนะ ก็ทักมานะครับ หรือคลิกที่ลิงก์ใต้คลิป หรือว่าคอมเมนต์ก็ได้นะครับ เดี๋ยวผมวางลิงก์ไว้ให้นะครับผม โอเคสำหรับวันพรุ่งนี้ไปลุ้นกันครับนิเคอิเช้า ขอให้ปังๆครับ ก็ลุ้นเม็ดเดียวไปที่ 16 สวัสดีครับ